สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาไร่มานาค่ะ มาหาซีดเบ็ด เบ็ดอันคันไม้ไผ่ มาหาซีดเอาปลานิลใหญ่เบิ่งล่ะ สิได้จักโตหรือบ่ล่ะ นี่ค่ะ สระก็เป็นสระของเจ้าของเองค่ะ สระบ่มีคู เลี้ยงปลาหยังก็เลี้ยงบ่ได้ดอกค่ะ มีแต่ล่อให้ปลาทางอื่นมาอยู่ค่ะ เอาฟางหรือเอาขี้จิ้งหรีดมูลสัตว์มาเทถิ้มไว้ ปลาซิวปลาสร้อยเพิ่นก็สิมากินค่ะ ก็ล่อปลาใหญ่ตัวอื่นมากินปลาซิว ก็คือสิทรงมีปลาแหน่อยู่ดอกค่ะพู้นเห็นบ่อนหลายอยู่ ข้าวก็ออกรวงงามค่ะพู้น ข้าวเจ้าเตี้ยค่ะ อันนี้เกี่ยวแล้วค่ะหม้องนี้ข้าวอายุสั้นเกี่ยวไปแล้ว เหลือแต่ข้าวเจ้า บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือเก่าค่ะมื้อนี้ แดดบ่ออกมาหลายมื้อแล้ว หนาวค่ะ อันนี้นี่คือกระชังปลาดุกเด้อค่ะนี่ ปลาดุกอันเศรษฐกิจพอเพียงเพิ่น เพิ่นแจกมาก็เลยได้เอามาเลี้ยงไว้แบบนี้ ออกหนีเบิดแล้วบ่จักค่ะนี่ น้ำมาเวลาน้ำมานี่ล้นไปเบิดเลยค่ะนี่ ล้นคันแทนาไปเบิดนี่ ปลาก็สิหนี อู้ ปลาหลายคักค่ะ แต่จะตอดบ่ มีแต่ปลาเข็ง โอ้ รู้สึกว่า เอ้า มันไปตอดกินตัวนั้น มันไปตอดกินโฟม โอ้ย รู้สึกว่าติงๆแล้วค่ะ <laughs> แล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ ปลาหยังน้อปลาหยังน้อ โอ้ย ปลาทอง อ่า ได้ปลานิล ปลานิลน้อย <laughs> พู้น พู้น ปลาหลายเลยค่ะนี่ ไปอีกแล้วค่ะ ไปอีกแล้ว ไปอีกแล้ว เอ้ย ปลานิลคือเก่าค่ะ อุ้ย ปลานิลคือหลายแท้ ได้ปลานิล ปลานิลค่ะ ปลานิล โอ้ นั่นก็จะเป็นสระของคนอื่นนะคะ ฝั่งทางนั้น ก็สิมีแต่ป่าหญ้ากันค่ะ บัดยามน้ำมาก็ท่วมไปเบิดเลย ไปอีกแล้วค่ะ สุด อีกแล้ว อีกแล้ว เอาขึ้นเบิ่ง ว่าแต่เอาลงก็ตอดโลดเด้อค่ะนี่ แต่ส่วนใหญ่ก็มีแต่ปลานิลน่ะมันตอดไว เอาขึ้นเลยบ่ ไปแล้ว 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 อ้า ปลานิลน้อยดี โอ้ย บ่เอาดอกตัวส่ำนี่ พู้นปลา พู้นปลา พู้น ปลามันบ่มากินเบ็ดแหม มันบ่อึดแนวกิน มันหากินปลาน้อยปลาหยังซั้น ไปแล้ว ไปแล้ว ปลาอะไรเนาะบัดนี้เนาะ โอ้ย ปลานิลใหญ่ โตบักใหญ่หนึ่งบัดนี้ โอ้ย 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 ถอมาทอดแท้แท้เนาะบัดนี้เนาะ เฮ้ย ไปแล้ว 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 เบล อ่า ปลาขะแยง อ่า ปลาขะแยง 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 อ้าย ปลาขาวน้อย <laughs> ได้ปลาขาวน้อย ปลาก็หลายอยู่ดอกค่ะ แต่ว่ามันกินเบ็ดแต่ปลาน้อยค่ะ พวกปลานิลน้อย ปลาเข็ง ปลากะแยง ปลาขาวจั่งซี้ค่ะ ปลาใหญ่มันบ่มากินค่ะ มื้อนี้ก็สิก็ได้แต่ปลานิลน้อยก็ปล่อยลงสระไปคือเก่าล่ะค่ะ ปล่อยให้มันใหญ่กว่านี้ก่อน จั่งมาซิดเอาใหม่ ปลาบ่อึดค่ะพู้นปีนี้ น้ำหลาย มื้อนี้ก็สิขอลาพี่ลาน้องไปส่ำนี้เด้อค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ